คลิปนี้จะคุยเกี่ยวกับลูกสาวเจ้าพ่อที่ชื่ออิงนะครับ คนที่อยากเป็นนายกแล้วก็ได้เป็นนายกเพราะเส้นสายของพ่อไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรเลยพอคุณสนธิลิ้มทองกุลบอกจะลงถนนก็ติงว่าขอคุยก่อนอย่าเพิ่งลงถนนเลยซึ่งไม่รู้จะคุยไปทำไมนะอิงนะเพราะอิงไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรเลยจริยธรรมไม่มีความชอบธรรมก็ไม่มีเอ่อแล้วจะคุยไปทำไมแล้วนี่ดูซิเพิ่งที่จะนัดหมายเอาคนคนนี้มานักเต้นบนเวทีล้อเลียนผู้อื่นเดิมทีตัวเองก็มีเรื่องของสนามกอล์ฟอัลพายแล้วนี่เอาคนนี้มานะมาช่วยอีกคนที่คุณนำมาใช้งานคือคนในข้อที่พ่อของคุณเลี้ยงเหมือนหมาแล้วเรียกตำแหน่งฟังสวยหรูที่จะให้เขาว่าที่ปรึกษานายกคืออดีตนักโทษเผาชาติว่าไงครับนี่มันเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมไหมสมองคุณคิดไม่ได้เหรออิงสมองคุณคิดไม่ได้เหรอคุณเองกำลังจะโดนเรื่องจริยธรรมแล้วคุณก็ชวนอีกคนหนึ่งที่มีเรื่องจริยธรรมจะให้มาเป็นที่ปรึกษาเออไม่ว่าคุณจะให้เขามีตำแหน่งทางราชการหรือเปล่าแต่ถ้าเขาอยู่ใกล้ชิดคุณอย่างนี้คุณก็ผิดจริยธรรมแล้วนะสิ่งที่เขาทำในอดีตที่เผาบ้านเผาเมืองนะโดยคำสั่งของพ่อคุณมันก็ผิดจริยธรรมเหลือเกินแล้วคุณยังคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาจะเอาเขาเข้ามาทำงานในส่วนตรงนี้อีกผมก็ไม่รู้แล้วว่าคุณมีสติปัญญาเป็นยังไงบ้างอิงคือคุณไม่มีความพร้อมเลยอะอิงเอาลองดูอดีตของเขาหน่อยแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับเรื่องชั่วๆแล้วเขาเก่งลองดูกันแล้วกัน
คุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา
แล้วลองดูเมื่อเขาเป็นรัฐมนตรีอยู่ในคณะรัฐมนตรีแล้วก็โดนคดีจำนำข้าวเขาทำอะไรได้บ้างมีข้อมูลอะไรบ้างมีความรู้อะไรบ้าง
ค่ะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมาสามขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายเอ่อรับจำนำมาจ่ายเงินไปแล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังยังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะสามโครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับ คือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะอืมข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้แปดร้อยเหรียญนะคะ
ท่านคะงั้นยังงั้นตอนนี้เราสรุปว่าอะไรคะสรุปว่ามีการขาดทุนแต่ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการหรือว่าไงคะ
ครับ
เราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะและเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ
เดี๋ยวให้ทาง ชี้แจง
ท่านเรียนถามจริงๆเลยนะที่ที่ ที่หายไปสองสามวันเนี่ยแล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลยแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะ ตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมา แล้วมานั่งกันตั้งสี่ห้าคนสี่ห้าท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
เรื่องจริยธรรมก็ผิดพลาด เรื่องโกงจำนำข้าวก็ถือว่าผิดจริยธรรม แค่นั้นไม่พอ ยังไม่มีความสามารถในการที่จะพยายามหาข้อมูล อะไรก็ได้ที่เป็นข้อเท็จจริงมาเปิดเผย หรือว่ามันโกงจนไม่มีข้อมูลอะไรเลย ใช่ไหม นี่เหรอครับ คนที่คุณคิดว่าดีพอที่จะให้มาช่วยงานบริหารประเทศชาติ ฝันไปเถอะอิง เตรียมตัวเถอะครับ เตรียมตัวไปได้แล้วครับ รัฐบาลชุดนี้